เราจะย้อนไปที่ Facebook ของท่านเจ้าคุณหรรษาธรรมหาโส ท่านได้โพสต์และก็ให้ความสำคัญในวันดังกล่าวทำไมจึงต้องให้ความสำคัญในวันดังกล่าว คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นวันสำคัญของ เจ้าพระเดชพระคุณ องค์สาวกของพระพุทธเจ้า ที่มีบทบาทต่อ วงการคณะสงฆ์อย่างยิ่งยวด ท่านได้โพสต์เอาไว้และแฮชแท็ก ว่าเหลือบตา มองพุทธองค์สักนิด และก็แฮชแท็กชีวิตจะไม่มีวันหลงทาง หากพุทธบุตรเริ่มสับสนและงุนงงกับวิถีแห่งพุทธะ อะไรคือพุทธแท้อะไรคือพุทธเทียมขอให้ใช้เวลาสักนิด ตั้งสติให้ดี และก็เงยหน้ามองแววตาแห่งพุทธองค์ในที่สุดคำตอบจะค่อยๆเผยตัวตนออกมา หนึ่งในพุทธสาวกที่เป็นแบบอย่างในประเด็นนี้ก็คือพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์อย่างที่เข้าใจว่าปอประยุทธ์โต แต่ก่อนท่านอยู่ที่วัดญาณเวศกวันเนี่ยนะฮะท่านไม่เคยละวางสายตาและเบือนหน้าหนีจากพุทธองค์ ท่าน มั่นคงในคำถามแน่วแน่ในหลักการและวิถีแห่งการปฏิบัติ เพราะเหตุผลดังกล่าวยูเนสโกจึงได้มอบรางวัลการศึกษาเพื่อสันติภาพในวันที่ 20 ธันวาคม 2537 ท่านได้ย้ำในโอกาสนี้ว่าโลกต้องการคนดีไม่ใช่เพื่อให้มารับรางวัล แต่เพื่อมาช่วยกันทำชีวิตและสังคมให้ดีขึ้นไม่พึงทำความดีเพื่อนำความดีมาเสริมตัวตน แต่พึงสละตนเพื่อเสริมความดี โลกธรรมที่เดินทางผ่านเข้ามาทักทาย ไม่อาจทำให้ท่านได้รู้สึกกรุ้มกลิ่ม กระยิมยิ้มย่อง และพลัดหลงเข้าไปในป่าดงของกิเลส แห่งการยกย่องและคำชื่นชม ในทางกลับกันนั้นท่าน กลับ ตบโลกธรรมฝ่ายอิทธารม จนหัวทิ่มหัวตำเลยก็ว่าได้ โดยการกระตุ้นตัวเองและสังคมให้พากันเงยหน้ามอง พระพุทธเจ้าเพื่อจะได้วางท่าทีที่ถูกต้องตามครรลองของวิถีพุทธดำเนินชีวิตด้วยความรู้ตื่นและก็เบิกบาน อันนี้เป็นความเห็นของท่านเจ้าคุณหรรษาธรรมหาโส แต่ในเนื้อหาสาระจริงๆพระเดชพระคุณเนี่ยท่านมีความมุ่งมั่นและก็ปรารถนาที่จะตอบโจทย์พวกเราชาวพุทธกันอย่างถนัดถนีเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะบุคคลที่เคยเปิดอ่านหนังสือพุทธธรรมซึ่งเป็นคัมภีร์ฉบับ ที่เรียกได้ว่าเป็นฉบับโกอินเตอร์ที่มีผู้คนจำนวนไม่น้อยให้ความสนใจทั้งไทยและเทศ และที่สำคัญพระเดชพระคุณท่านทำงานใน ระบบลักษณะที่เหนือกว่าโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กพระเดชพระคุณนอกจากจะมีความโดดเด่นในการทำงานในเชิงรุกแล้วเนี่ยก็ยังเป็นต้นแบบให้กับพระภิกษุสามเณรจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะท่านววิชรเมธีก็ยังเอาแบบอย่างของพระเดชพระคุณเนี่ยไปใช้จนทุกวันเนี้ยครูบาอาจารย์ในวงการของคณะสงฆ์ไทยหรือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่พระสงฆ์ไปเรียนกันเนี่ย ก็ยังได้นำงานวิจัยผลงานต่างๆที่เป็นชิ้นเอกอุ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยกันจนจบแล้วไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น ก็ยังไม่มีวี่แววพระสงฆ์องค์ไหนที่จะมาตอบโจทย์สังคมได้เช่นเดียวกับพระเดชพระคุณ รูปปัจจุบันนี้นะโดยเฉพาะท่านหรรษาเองเนี่ยก็ถือว่านับว่าเป็นลูกศิษย์ท่านก็ว่าได้ ไอ้ตัวเราเองก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันทั้งสองรูป ก็เลยอยากจะเน้นย้ำให้พวกเราได้เห็นว่าบทบาทของพระสงฆ์ที่ทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ท่านทำไปด้วยความปลื้มปิติและทำไปด้วยความเข้าอกเข้าใจในฐานะหัวอกของพุทธศาสนาและเป็นอุลังคตวาถวายอกให้กับพระพุทธเจ้า ดังนั้นพวกเราควรที่จะหาแก่นสารอย่างนี้ เยี่ยงกับพระคุณเจ้าที่ท่านพยายามศึกษาหาแก่นแท้เอามาเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราชาวพุทธทุกคนได้ยินได้ยนกันอย่างทั่วถึงควรที่จะเอาเป็นต้นแบบขอบคุณ เฟซหรือเพจของท่านเจ้าคุณหรรษามาณโอกาสนี้ด้วยนะ